กับช่อง APP Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องเป้ยก็จะมาสอนทำช็อกโกแลตไมโลนะคะ ตามน้องเป้ยมาเลยค่ะ นะคะตัดนิดเดียวนะคะ นี่เป็นรูๆค่ะ ทีนี้ก็รีดทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ อุ้ยโผล่มาเลยให้ ไมโลก็เริ่มแข็งๆนะคะ ห้ามจับนะคะ เพราะมันร้อน มากๆค่ะทุกคน แล้วก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปแช่ช่องฟรีซกันเลยค่ะ แช่ตรงนี้นะคะ10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราแช่ ช็อกโกแลตไว้10 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ อีกหน่อยนะคะ ว้าวทุกคน น่ากินมากๆ ไปนะคะทุกคนทำกันง่ายๆนะคะ อร่อยด้วย เหมือนรสชาติไมโลลูกเต๋าเลยนะคะทุกคน อร่อยมากๆกรอบค่ะทุกคน คลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย